มือนกันนะนะ ในสำนักสอผมอินเนี่ยถ้าอยู่ยงกับพันชาตรีจริงๆแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีการกินหมากการกินหมากตำรับของหลวงพ่อโชติพุทธแลแลปแลยันติ กินให้ได้สามเดือนคงไปเจ็ดปี กินเจ็ดปีคงตลอดชีวิต แต่ก็มีข้อห้ามหลายๆอย่างนะ ในสมัยหนุ่มๆหรือรุ่นๆเนี่ยอาจารย์มงบางละมาดนะ ก็จะเป็นคนชอบกินเหล้าเพราะบนบ้านอาจารย์สวัยมีเหล้าขาวสมัยจุกไม้ก็ก็เป็นร้อยๆขวดนะนะ กินเหล้าทุกวันนะแล้วก็ชอบมีเรื่องไอ้ได้เปรียบนะไม่ต้องพูดนะ นะถึงแม้ชักมงคลสามสายหรือว่าเสกหมากพุทธแลนะโอ้โหได้ไม่เคยได้เปรียบหรอก สองลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งแปดลุมหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ย หยอดน้ำหยอดน้ำข้าวต้มเลยแม่ต้องเอากลวยน้ำมันก๊าซมาหยอดข้าวต้มเลยแล้วก็เอาไผ่เนี่ยประคบ